สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับคู่ระหว่างบาร์เซโลนานะครับปะทะกับเรอัลมาดริดนะครับเตะกันคืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผม เกมเอลกลาซิโก้นะครับนัดนี้จะมาประเดิมกันก่อนที่บ้านบาร์เซโลนานะครับซึ่งว่ากันที่ความมั่นใจทางด้านบาร์เซโลนานั้นได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นนะครับรวมถึงความพร้อมที่จะจัดชุดเต็มลงออกสตาร์ทนะครับจะขาดก็เพียงแต่แข้งที่เดี้ยงหน้าเดิมๆเท่านั้นนะครับผิดกับทางเรอัลมาดริดนะครับที่จำเป็นต้องจัดทัพแบบแก้ไขเฉพาะหน้านะครับ ทำให้ฟอร์ม 2 นัดหลังนะครับออกทะเลอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังแพ้รวดมานะครับบวกกับราคาที่เกมนี้น่าวัดใจไปทางเจ้าบ้านนะครับ ที่เจ้าบ้านต่อนั้นแค่ 0.5 เท่านั้นเองนะครับผมมองโอกาสได้เฮเชื่อว่าเจ้าบุญทุ่นนะครับ น่าจะมาตามนัดมากกว่าแล้วครับผมเอาละครับฟันธงนะครับ อยู่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาพาเพลินครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง